สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลพามาดูหว้าดำนะคะ หว้าดำฟิลิปปินส์นี่เลยเห็นไหม คืออยู่บนต้นหว้านะคะ ทุกคนกล้องมันอาจจะแบบสั่นๆนิดๆนะ <laughs> นี่นะคะ คือลูกสวยนะคะ แล้วก็ลูกใหญ่นะคะ กินอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่เปิ้ลอยู่บนต้นเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บกิน นี่นี่นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวดู นี่ ดูดิ ว้าวมากค่ะ นี่เดี๋ยวเก็บลูกนี้ นี่นะคะ อือหือ อร่อยนะคะ สนใจก็ถามได้นะคะ เห็นไหมนู่น นี่ทำเพื่อทุกคนเลยนะคะ ปีนต้นหว้า <laughs> โอเค อยากได้ก็ติดต่อนะคะ หว้าดำฟิลิปปินส์ค่ะ